บัดนี้ นะ ในตอนนี้ขวบเมื่อจันเพลตา ถึกมีค่าเขาบังเบียงเหลียเพียงแสงมาเมียงป้องมบบายบ่ใช่แจ้งรัศมี นะงามหลายดีก่อนหน้านี้กันม้วนเมฆบ่ทันบังนะทั่วทะลัง โลดงามงดโพดนาชมบัดสมสั้น นะขันสิวปามาแล้วสวดสันเดียวกับลูกอ่อนตอนที่ในเบื้องต้นสมีจา ดังพระจันทร์ มาหอดวางดอกนี้นั้น เพียงมืดเจ้าบังหมดเมฆตามือนมายอมหลุดแห่งทางทุ่มเก้านักแน่น แค่ลายเดีเท่าคำเมาเบื่อบ่สมดอกคำมาดเจสีขาดม่อยๆมาบุญหน่อยแท้ละหืม ละเสื้อแล้วเด้อเสื้อเสื้อปานมวยถือกอัปปะคัดไม่ใหญ่เอ้ยเยี่ยมนะมาดอีปือลูกชายหาดสัตว์ใส่ข้างจนตาตั้ง นะสิ้นความหวังเมิดความไข่มองหัวใจเมาเตียงใสเหลือแต่เพียงขี้ไข่พอได้ถูกกันหูเล่น แก่อ่านบ้างดอกสัวขาว นะบุญเหลือเอ้ยว่าเม่นข้าวเจ้านั่นละก็หอกดอกกัวหกดอกคำเอ้ยนะบ่แม่นอุกต้องเขือตาบ้างเนี่ยที่เจ้าคืนเดิมนะเรียนหนังสือบ่จดสันซ้ำเดินทางบ่ฮอดที่ โอ้ยตั้งใจใส่บ้านดงชีพ่อปันหอดบ้านแจ้งปัดขึ้นโค้งเจ้าไว้หัน นะ สิบกว่าเส้นตัวนั้นบ้านแจ้งไงกับโรงเขียมนะสิบ่พอทุดหรือยางบ่ดุนพอตูดกันให้ย้อนละกาบขึ้นไปเรียนสาธรขันเทิมไป โอ้ยแล้วตัวพร้อมนะมอหกคอยกันอยู่รอปราสาเพียงแค่เยี่ยมมาใจพออยากอาย นะบุญเหลือเอ้ยมอเตอร์ไซค์ของง่ายๆซ้ำกล้วยเฮิมสุขค่าเครื่องนะเมื่ออยากกินยามใดก็ได้กินดอกยามนั้นละบอดวันสุขความกล้วยโอ้หรือโนสีวันเสบเสบบาดพ่อวาดไปลดลายหน้าสั้นออกมัง ละพ่อนี่ยอมให้ดาบาเท่ากระทั่งถึงมาขันบ่หาหมอที่ใส่ป้อนใส่มือกันของเจ้า สีสัวพอซ้ำเข้าเมาโคกมองต่ำยอมถูกอย่างว่าแต่เจ้าเฮ็ดให้สร้างยังให้งามจังตุนพ่อเรียกร้องบอกขัดของเจ้าอีเหลี่ยม เจ้าสิแอวเอามือนี้ หรือมืออื่นกะเทินใจ นะวันนี้พยายามเพื่อพอส่งเงินใน1,500เผอิญหาได้ตอนนั้นละเจ้าขอมา3,000ขาด1,500พอบ่อาหัง ละตามหาสูงไปตามหลังภายใน3-4 มือบ่ยอมให้ดอกขาดพัน บุญเหลือเอ้ยเจ้าเสียในพออันกันไหลทอบุญเหลือเอ้ย คิดแน่เพียงน้องเอ้ยบ่หักไผกันกืนยิ่งนะชีวิตจริงมีเพียงเจ้า มาจากเป็นสิยุนมอบโอ้ยอย่าเฝ้าตอบอังแขนตัวตัวลายพ่อคอมนะคืนไปเลี้ยนสาทน้องเด้อพ่อบุญเหลือเสียเทียเดียวดอกคือคำเทื่อต่อไปบอกขอลองนะพอรับรองสิบอกขานรัฐบาลฝากมีกิน สิกุ้งอยู่คนกินจากทุนคืนตั้ง100 ล้านบอกไปขานแต่สิทำเงินละ บุญเหลือเอ้ยให้พอกราบกันสิกราบซ้ำถึงสักตำก็ตามบุญ ละพ่อฟ้าสุดปัญญา ที่เสียหาแนวแบ่ง คำเพียงเอ้ยเสียพอเมามันบ่เมาคือเหล่าป่า โอ้ยแหงอ่องกอที่ทำน้ำ เมื่อย้อนเขาขึ้นเล่า อยาบมาเปิ้นออกแม่ตืมซ้ำที่ทำให้ พออ่อนใจ แพงเอ้ย โอ้ย นอ